นี้เนี่ยมีนักร้องหลายคนนะคะต้องประสบกับเรื่องของสุขภาพ
ใช่
อย่างคุณปานธนพรเนี่ยนะเส้นเสียงอักเสบคุณ
ครับ ครับผมเพราะว่า ร้องเยอะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย
ใช่
อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคุณเดี๋ยวฝนตกอีก
ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยต้องหยุดพักไป3อาทิตย์
ครับผม
คราวนี้ค่ะอีกหนึ่งคน
ครับ
หนุ่มหล่อที่เล่นเปียโนเก่งมากๆ
คนนี้ต้องเป็นหนุ่มหล่อคุณโตอย่างแน่นอน
ถูกต้องค่ะตอนนี้ค่ะคุณโตค่ะเขาก็เข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งเหมือนกันค่ะอย่างด่วนเลยค่ะไปดูอาการของเขากันค่ะ
ครับ
ถึงกับลงทุนเฝ้าลูกชายสุดรักด้วยความเป็นห่วงสำหรับคุณนคร vejsupaporn เพราะน้องโต saksit vejsupaporn ต้องเข้าผ่าตัดอาการไส้ติ่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเราจึงแวะไปสอบถามอาการล่าสุดซึ่งหนุ่มโตบอกว่าอาการหลังการผ่าตัดตอนนี้ไม่เจ็บแล้วสามารถเดินเล่นและเล่นเกมได้บ้างและครั้งนี้เป็นการผ่าตัดครั้งแรกของตัวเองและเป็นการนอนโรงพยาบาลอีกครั้งในรอบ10 ปีจึงเหมือนเป็นการพักผ่อนไปด้วยในตัวแต่งานต่างๆที่รออยู่นั้นยังไหวแน่นอนค่ะ
กลับไปร้องเพลงก็คงยังไม่ได้เพราะหายใจก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆเมื่อวานเพื่อนๆก็มาครับเพื่อนๆมาผมก็แบบบอกว่าอย่าให้คุยตลกมากเพราะว่ามันหัวเราะแล้วมันเจ็บไงครับคือพอคุยขำแล้วเราหัวเราะเราก็เจ็บแผลนะครับ แล้วก็กลับไปก็คงทำงานได้เหมือนเดิมแต่แค่เรื่องร้องเพลงเรื่องออกกำลังกายอะไรยังคงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับน้ำหนักเลยลดไปตามอัตโนมัติแล้วเลยไม่ต้องลดแก้มก็เลยหายไปเลยครับ วันอาทิตย์นี้ผมต้องไปมีมินิคอนเสิร์ตให้กับน้องๆที่ TK Park นะครับอุทยานการเรียนรู้ที่ World Trade นะครับผมก็ ยืนยันว่ายังไปไหวครับไม่ต้องกลัวครับผมยังไปได้อยู่ครับ
แฟนๆน้องโตก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะอีกไม่นานน้องโตก็คงออกมาวาดลวดลายปลายนิ้วให้เราได้ฟังกันตามปกติค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยอย่าเอาแต่ปั๊มเงินจนร่างกายไม่ไหวกันแล้วกันนะคะ
แฟนเพลงก็ต้องระวังด้วยนะครับพอเจอคุณโตก็อย่าเอามือเผลอไปตีท้องหรือโดนท้องเข้านะครับเพราะว่าเขาจะเจ็บแผลแย่